แล้วก็สุดท้ายปิดท้ายนะครับ ก็เรื่องของลำดับนะครับยาวนานมาก ก็พูดถึงเดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวลืมนะมีเรื่องของลำดับ นะว่ามีกี่ประเภทนิดหน่อย ลำดับทางเดียว ที่ไม่ขึ้นเรื่อยๆก็ลงเรื่อยๆไม่ก็ ไม่ลงไม่ก็ไม่ขึ้น ประมาณนี้ นะครับเรื่องของลิมิตนิยามแล้วก็เทคนิค นะครับแล้วก็สุดท้ายส่วนที่6อันนี้ก็คือการทดสอบ ของอะไรทดสอบของลำดับทางเดียว ครับจะเห็นว่าการหาลิมิตของลำดับเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากมายเลยแล้วแต่ว่าเจอโจทย์แบบนี้ควรจะใช้รูปแบบไหน ในการจัดรูปหรือว่าใช้ ทฤษฎีบทต่างๆนานา สำหรับลำดับทางเดียวเนี่ยก็จะมีการทดสอบแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับข้อดีของการเป็นลำดับทางเดียวก็คือมันมีวิธีนี้แหละที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น คือบางครั้งเราต้องการอยากรู้ว่า ลำดับมีลิมิต แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่ามันเป๊ะๆคืออะไร อย่างในที่เนี้ยนะครับ1 3/4เนี่ย5/8 11/16ของเราเนี่ย เรารู้แหละว่ามันลดลงเรื่อยๆนะเรารู้2อย่างคือ1มันลดลงและ2คือเรารู้ว่ามันเป็นบวกเสมอ ฉันลองนึกภาพดูว่ามันลดลงแล้วมันเป็นบวก มันก็ไม่ควรจะมันก็ควรจะมีลิมิตสักที่นึงนะมันควรจะไปหยุดที่ไหนสักที่หนึ่ง นะมันเพราะมันไม่ทะลุลงไปข้างล่าง แล้วมันก็ไม่เด้งกลับขึ้นมา แต่ว่ามันก็ต้องหยุดแหละสักที่หนึ่ง ครับอันนี้ก็คือเป็น ใช้คำว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการ คิด ในการใช้ทฤษฎีนี้เกิดขึ้น นะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเป็นทางเดียวแล้วเรามีเพดานอยู่ เช่นเรารู้ว่ามันขึ้นแล้วมีเพดานอยู่ นะหรือเรารู้ว่ามันลงแล้วมีพื้นอยู่ แปลว่าสุดท้ายแล้วมันต้องหยุดที่ค่าใดค่าหนึ่ง มันไม่ทะลุพื้น มันไม่ทะลุเพดาน นะมันต้องหยุดที่ค่าใดค่าหนึ่ง ก็เป็นที่มาของทฤษฎีบทนี้ ครับลำดับทางเดียวมีสมบัติพิเศษก็คือสามารถทดสอบการลู่เข้าได้ โดยไม่ต้องรู้ค่า L ด้วยซ้ำไป อย่างข้ออื่นเนี่ยเราจะทดสอบเราต้อง diff ต้องจัดรูปต้องอะไรนะสุดท้ายก็จะได้ค่า L มาค่าหนึ่ง นะว่าลิมิตคืออะไร แต่ว่าลำดับทางเดียวเนี่ยไม่ต้องรู้ก็ได้บางที นะซึ่งบางทีก็ดีกว่าด้วยเพราะว่าถ้าเกิดรู้อย่างเช่นเลขแปลกๆ เช่นเรารู้ว่า e คืออะไร 2.71828 ไปเรื่อยๆ เรารู้ว่า pi คืออะไร เรารู้ว่า pi คือ 3.14159 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีค่าอื่นๆ เช่น ln 2เป็น 0.69 ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เรามีเลขเยอะไปหมดเลย 691 มั้ง จะเห็นว่าพวกเนี้ย เราต้องการรู้ว่าอะไรต้องการรู้แค่ว่ามันมีค่าของมัน แต่เราไม่ต้องรู้เป๊ะๆก็ได้ว่ามันค่าไปถึงไหน นับหลักการเดียวกัน เราอยากรู้ว่ามันมีลิมิตว่ามันมีค่า แต่เราไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันไปหาค่าไหน นะเพราะถ้าเกิดจะหาค่าได้มันต้องเนี่ยจะเป็นเลขแปลกๆออกมา ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของนี้ครับ เพื่อที่จะบอกแค่บอกเฉยๆว่ามันมีค่าของมันนะ นะว่าแล้วก็มาดูทฤษฎีบทกัน อย่างอ๋อแล้วก็หลักการอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะว่าถ้าเกิดมันมีเพดาน แล้วมันวิ่งขึ้นนะมันไม่วิ่งลง หรือมันมีพื้น แล้วมันก็ไม่หงายขึ้นเนี่ย สุดท้าย มันก็ต้องหยุดที่ค่าใดค่าหนึ่ง นะมันอาจจะไม่หยุดที่สำคัญตรงนี้ก็คือมันอาจจะไม่ชนเพดานก็ได้ นะเพราะเพดานเราเป็นคนเลือก เราจะเลือกเพดานสูงมากก็ได้ นะแต่ว่า ถ้ามันวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่มันหยุดจนถึงลิมิตของมันเนี่ย แล้วมันหยุดเนี่ย มันก็จะได้ค่าหนึ่งนี่แหละนะที่อยู่ระหว่าง บางจุดของเรา นะค่าจริงอาจจะเป็นค่านี้ก็ได้ เช่นเราอาจจะตั้งเพดานไว้ที่ 3 แต่ค่าจริงมันอาจจะเป็น 2.7 ก็ได้ เป็นต้นนะเหมือนค่า e อันนี้ก็เหมือนกัน งั้นเราอาจจะกำหนดพื้นล่างไว้ที่0ก็ได้ แล้วเราก็พิสูจน์ได้แล้วว่ามันไม่ต่ำกว่า0ชัวร์ๆนะแต่ปรากฏว่าลิมิตจริงอาจจะเป็น1ส่วน2ก็ได้ ฉะนั้นข้อมูลแค่นี้ก็อาจจะพอเพียงพอแล้วแต่ว่ามีขอบเขต มีเพดานหรือมีพื้น แล้วมันก็ พุ่งลงหรือพุ่งขึ้นอย่างเดียว ซึ่งอันนี้จะเป็นแปลงเป็นศัพท์ทางการได้เป็นตามนี้ นะซึ่งเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกัน นะค่อยๆไปก่อน ข้อแรกก่อนนะลำดับมีขอบเขตจากด้านบน ขอบเขตด้านบนคืออะไร ก็คือเพดานตรงๆเลย นะเพดานที่ว่าคืออะไร เพดานที่ว่าก็คือจะมีค่า m ที่ทุกค่าน้อยกว่า m เสมอ ทุกค่าเนี่ยไม่เกิน m อาจจะเป็น m ไปก็ได้ แต่มันไม่เกิน m มีค่า m โผล่มา แล้วลิมิตของเราเนี่ยก็ ไม่เกินค่านี้ นั่นนี่คือมีขอบเขต ก็คือขอบเขต แล้วเราก็เรียกว่ามันเป็นขอบเขตบน เพราะมันอยู่ข้างบนตามภาพเลย อันนี้ขอบเขตบน ขอบเขตล่างก็คล้ายๆกันก็คือพื้นนั่นเอง นะขอบเขตล่างก็คือมีพื้น มีพื้นคืออะไร พื้นก็คือสมบัติที่ว่า นะครับ ลำดับทุกตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า m เสมอ ไม่ต่ำกว่า m เล็ก นะพอมันไม่ต่ำกว่าก็คือมัน อาจจะเด้งก็ได้ ในที่นี้อาจจะเด้งก่อน แต่มันไม่ต่ำกว่าพื้น เราก็จะเรียกว่า m นี่เป็นขอบเขตล่าง มีขอบเขตล่าง แล้วก็ สามารถเรียกรวมกันได้ นะว่าถ้าเกิดมีทั้งบนทั้งล่างก็เป็นฟังก์ชันที่มีขอบเขต ถ้ามีทั้งบนทั้งล่าง ข้อดีของการมีทั้งบนทั้งล่างก็คือเราก็จะพอเห็นภาพเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยมัน เอ้ยฟังก์ชันหรือลำดับเนี่ยมันจะ อยู่ไม่เกินนี่แหละ ถ้ามีทั้งบนทั้งล่าง นี่คือภาพที่เราต้องการถ้ามีขอบเขต ก็เป็น ถ้ามีทั้งบนทั้งล่างก็คือเรียกว่ามีขอบเขต และในที่สำคัญจะสังเกตว่าถ้าเกิดเรารู้ข้างบนมาแล้วสำคัญเนี่ย สรุปเป็นทฤษฎีบทเป็นแค่บรรทัดเดียวประโยคเดียวเองด้วย ว่าอะไรว่าถ้าลำดับ เป็นลำดับทางเดียว และมีขอบเขตแล้วจะลู่เข้า นะครับถ้าเป็นลำดับทางเดียวก็คืออย่างที่เราบอกคือไม่ขึ้นก็ลง นะครับและมีขอบเขต ก็คือมีกรอบบนล่าง แล้วลำดับเนี้ยลู่เข้า ทำแล้วมันลู่เข้า ก็คือลิมิตหาได้ ครับเท่านี้ คือเหมือนเอาไอเดียสามอย่างมารวมกัน นะไอเดียเรื่องของการเรื่องของทางเดียว ไอเดียใหม่เรื่องของขอบเขต แล้วก็ไอเดียสุดท้ายเรื่องของลิมิต นะเอามารวมกันได้ ฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าลำดับเนี้ยลู่เข้า นะเราก็พิสูจน์2อย่างข้างหน้าพอ ซึ่ง2อย่างนี้จะพิสูจน์ง่ายกว่า นะว่ามันเป็นทางเดียวว่ามันมีขอบเขต อย่างเช่น อย่างข้างบนเนี่ยเหมือนกับเลขตรงเนี้ยหายไปไหนแล้วอ้าวทำไมลบทิ้งอ่ะ นะเหมือนจะหาค่า e ค่าพายอย่างเงี้ย นะเราอยากรู้แค่ว่ามันลู่เข้าแหละว่ามันมีค่า ครับแต่ว่าบางทีหาตรงนี้จะง่ายกว่า แล้วก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ไม่ต้องหาเลขเป๊ะๆ นะแล้วก็ข้อดีเหมือนบรรทัดตกไปแน่เลยนะข้อดีก็คือต้องการแค่ขอบเขตนะไม่ต้องการขอบเขตที่ดีที่สุด นะเช่นเราอาจจะบอกว่าขอบเขตเป็น1ล้านกับ1ล้านกับลบ1ล้านยังได้เลย นะ1ล้านกับลบ1ล้านเราบอกว่าขอบเขตเนี้ยอยู่ตรงนี้แหละชัวร์ๆก็ work เหมือนกัน นะครับการมีขอบเขตเนี่ยเป็นการรับประกันได้ว่าสุดท้ายแล้ว มันจะเข้าใกล้เลขค่าหนึ่ง มันอาจจะเข้าใกล้ศูนย์ดื้อๆก็ได้ มันอาจจะเข้าใกล้ 1,000 ก็ได้ เราไม่รู้แหละแค่มีขอบเขตก็พอ นะวันแล้วก็ไปดูทฤษฎีบทกันนะเช่นนี้ถามว่าให้พิสูจน์ว่าลำดับเนี่ยลู่เข้า ลำดับนี้ลู่เข้า ถ้าเราใช้ลิมิตใช้อะไรเนี่ยมันหาได้ง่ายๆเลยตรงๆเลยว่าลิมิตคืออะไร ลองดู ถ้าจะหาลิมิตมันก็หาได้นะในข้อเนี้ย n ส่วน 2n บวก ลิมิตของ an นี่ใช้ได้หลายวิธีเลย เช่นถ้าเกิดจะเอา1ส่วน n ไปหารบนเอา n ไปหารทั้งบนทั้งล่างก็จะเป็น อันนี้ก็ได้ ก็จะได้เป็น1ส่วน2เป็นต้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะพิสูจน์ลำดับทางเดียวอย่างเดียว นะโดยใช้ทฤษฎีบทข้างบนนี้ นั้นจะทำไงก็คือตรงๆเลยทำ2อย่างคือพิสูจน์ว่าเป็นทางเดียวและพิสูจน์ว่ามีขอบเขต ทำที่ทำ ก็คือเราก็บอกเขียนเป้าหมายก่อน นะเราจะพิสูจน์ว่า1ไอ้ลำดับเนี้ย เป็น ลำดับทางเดียว แล้วก็2เนี่ยลำดับเนี้ยมีขอบเขต ทางเดียวและมีขอบเขต ต้องการ2อย่าง เป็นทางเดียวและมีขอบเขต ทีนี้ก็ไล่มาดูข้อ1ลำดับทางเดียวเอ๊ะทำไง จำได้ไหมมีเยอะแยะมากมายเลย เช่นใช้อัตราส่วนแล้วกัน ใช้อัตราส่วน ก็คืออะไรก็คือหา ak บวก1หารด้วย ak แล้วดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า1เอามาแล้วก็เอามาหารกันก็เป็น k บวก1หารด้วย2คูณ k บวก1แล้วก็บวก1อันนี้คือข้างบน ข้างล่างเป็น k หารด้วย 2k บวก1แล้วก็จัดรูปเหมือนเดิม k บวก1หารด้วย 2k บวก3อันนี้พลิกขึ้นมาเป็น 2k บวก1หารด้วย k เหมือนนี้จะง่ายยากกว่าไม่เป็นไรทำมาแล้วแต่วันนี้ก็กระจายเข้าไปเป็น 2k กำลัง2บวก 3k บวก1ข้างล่างเป็น 2k กำลัง2บวก 3k อาจจะเห็นว่ารูปแบบเหมือนของเก่าเลยก็คืออะไรก็คือมันจะเป็น1บวกกับอีกตัวหนึ่งนะ1บวกกับอีกพจน์หนึ่งที่พจน์เนี่ยเรารู้ว่าไม่เป็นศูนย์ชัวร์ฉะนั้นรู้ว่าเป็นบวกชัวร์ฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็มากกว่า1มากกว่า1ก็แปลว่าอะไรนะครับถ้าเกิดอัตราส่วนมากกว่า1ก็แปลว่า ฉะนั้น อัตราส่วนมากกว่า1ก็คือมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นอันนี้เป็น ลำดับเพิ่ม เป็นลำดับเพิ่ม อันนี้คือตอน1นะตอน2ก็คือมีขอบเขต นะตอน2ก็คือมีขอบเขตก็คือเราต้องการหาเลข2เลขมานะที่เราประกันได้ว่าทุกตัวเนี่ยอยู่ระหว่าง2เลขนี้เสมอ นะเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากขอบเขตล่างก่อนแล้วกัน ขอบเขตล่างหาง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นบวกเป็นบวกเป็นบวก ก็มันก็ต้องมากกว่า0ชัวร์ 100% ได้มาแล้วอันแรกขั้นแรกง่ายๆทีนี้หาว่าขั้นต่อไปจะหายังไง และสังเกตก่อนว่า ข้างบนเป็น n ข้างล่างเป็น 2n บวก1ข้างล่างมันมากกว่า ข้างล่างมันมากกว่าข้างบน แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าข้างล่างมากกว่าข้างบนแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราเอาไปหารก็จะได้เป็น ตรงๆเลย ถ้าเกิดข้างล่างมากกว่าหารกันก็น้อยกว่า1แล้วถามว่าอันนี้เป็นจริงไหม อันนี้เป็นจริงนะเป็นจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่า n บวก1มากกว่าเท่ากับ0เอา n ย้ายไปลบ ก็คือ n มากกว่าเท่ากับลบ1จะสังเกตว่าอันนี้ทำย้อนขึ้นไปนะ ฉะนั้นเราสามารถสรุปได้แล้วว่าเนื่องจาก n มากกว่าเท่ากับลบ1และจะได้ว่า อัตราส่วนเนี่ย ครับหรือในที่นี้ก็คือ an เนี่ยนับน้อยกว่า1น้อยกว่าเท่ากับ1ก็คืออะไรแปลว่าเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราได้ขอบเขตซ้ายขวาแล้วเรารู้ว่าลำดับเนี้ย ไม่ต่ำกว่า0เพราะมันเป็นบวก เรารู้ว่าลำดับนี้ไม่เกิน1นะไม่เกิน1เพราะว่าเรามีอสมการนี้อยู่ ฉะนั้นก็แปลว่าลำดับนี้มีขอบเขต นะมีขอบเขตแล้วก็เป็น มีขอบเขตและเป็นลำดับทางเดียว นะฉะนั้นก็เลยสรุปได้สุดท้ายว่า นะลำดับนี้ นะลู่เข้า แล้วก็ตอบเลย สังเกตว่าตอบแค่นี้นะตอบแค่ว่าลู่เข้าเรายังไม่รู้ว่าลำดับว่าลิมิตคืออะไร แต่ในขั้นเนี้ยเอาแค่ง่ายๆก่อนว่ามันลู่เข้าแล้วก็จบ นะจบแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดเรานึกภาพตามดูว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราบอกว่านี่ เราบอกว่าลิมิตเนี่ยนะมี วาดภาพตามก่อนก็คือมันมีขอบเขต0กับ1อยู่ แต่ว่าเรารู้ชัวร์ว่า ทุกจุดในเนี่ยมันอยู่ไม่เกินช่วงนี้ ถ้าเกิดเราลองวาดภาพลองคำนวณดูถ้า n เป็น1ก็จะเป็น1ส่วน3อยู่ประมาณนี้ n เป็น1 n เป็น2ก็เป็น2ส่วน5 2ส่วน5มากกว่าไหม มากกว่าสิเพราะ ทำไมรู้สึกว่าคำนวณผิด1ส่วน3 2ส่วน5 2ส่วน5มากกว่า ก็จะขึ้นตรงนี้ นะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ นะ2ส่วน5แทนเป็น3ได้เป็น3ส่วน7แล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้ เอาใหม่ รูปมันไม่เป๊ะ นะลิมิตที่เรากำลังหาอยู่เป็นรูปแบบนี้ นะก็คือจะเห็นว่ามันเพิ่ม มันวิ่งขึ้น นะครับโดยที่มันมีขอบเขตของมันอยู่เป็น0กับ1ฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าลำดับเนี้ยสุดท้ายแล้วมันไม่มีทาง มันต้องมีลิมิตนะ มันต้องชน มันต้องวิ่งเข้าหาค่าใดค่าหนึ่ง นะครับซึ่งอย่างในข้อเนี้ยนะครับเรารู้ว่าลู่เข้าแต่เราไม่รู้ว่าค่าไหน และถ้าเกิดเราคำนวณออกมาจากเมื่อกี้คำตอบมันคืออะไรคำตอบคือ1ส่วน2นะครับคือที่จริงแล้วมันลู่เข้า1ส่วน2นะแต่ว่าถามว่าทำไมเราใช้1เพราะ1มันง่ายกว่าไง นะเพราะในข้อนี้เราอาจจะอยากรู้แค่ว่ามันวิ่งมันหยุดไหมมันวิ่งไปเรื่อยๆหรือมันจะหยุด ในจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งเรารู้ว่าหยุดก็อาจจะ happy แล้วโอเคแล้วโอเคหยุดก็จบไม่ต้องมานั่งรู้ว่าหยุดตรงไหน นะครับซึ่งที่จริงถ้าเกิดเราจะ สังเกตว่าถามว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข2ได้ไหม เป็นเลข1ส่วน2ได้ไหม นะคำตอบคือได้เหมือนกันเราเปลี่ยนขอบเขตตรงนี้ให้เป็น1ส่วน2ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดทำย้อนกลับไปดูก็จะได้ว่าอันนี้มันคือ 2n ก็คือ1ซึ่งอันนี้ก็เป็นจริงนะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราเริ่มจากตรงนี้ได้ ครับเราเริ่มจากข้อเท็จจริงว่า 2n บวก1มากกว่าเท่ากับ 2n งั้นเราเริ่มจากตรงนี้ได้พอเรารู้ว่าอันนี้เป็นจริงปุ๊บเราก็เอา2ย้ายไปหาฝั่งนี้เอา 2n บวก1ย้ายไปหาฝั่งนี้ ก็เลยว่าที่จริงแล้วนะครับ an เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนขอบเขตให้มันแคบลงได้ อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน นะครับก็ แต่มันถูกนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าดีขึ้น ไม่ได้แปลว่าดีขึ้น เพราะการที่มันน้อยกว่า1ส่วน2เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรรับประกันว่าลิมิตมันจะเป็น1ส่วน3หรือเปล่า นะเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องการแค่ขอบเขตเราไม่ต้องการขอบเขตที่ดีเราต้องการแค่ขอบเขต ฉะนั้นอันนี้ถูกไหมถูกเหมือนกันแต่ถามว่าดีกว่าไหมคำตอบคือไม่ได้ดีกว่า สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้วิธีอื่นในการหาว่าลิมิตมันเป็นค่าอะไร คล้ายๆคล้ายๆพายสมมติเราจะหาค่าพายมันคืออะไร 3.14159 ไปเรื่อยๆแล้วเราอาจจะสามารถหาได้ว่าพายมันน้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า10ก็อาจจะ work นะ ถามว่าทำให้มันดีขึ้นได้ไหมได้เราจะมีวิธีการคำนวณว่าพายมันน้อยกว่า เท่ากับ22ส่วน7 22ส่วน7ก็ถูกไหมถูกก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าพายมันจะเท่ากับ22ส่วน7ในสุดท้ายแล้วพายมันก็จะลู่เข้าหาค่าได้ค่าหนึ่งแหละ นะ ก็แปลว่าไม่ว่าจะใช้เลขไหนก็ตามสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์เดียวกันว่ามีลิมิตนะ แต่ถ้าจะหาเองก็ต้องไปหาอยู่ดี มันต้องไปคำนวณด้วยวิธีการอื่นอยู่ดี โอเคจบพอดีเรียบร้อยเย่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบเรียบร้อยในคาบที่ 11 นะครับ ในคาบหน้าก็จะเรียนต่อ เราเรียนลำดับ ถามว่าเราเรียนลำดับทำไม เพราะว่าเราจะมาเรียนสิ่งที่ จะใช้ต่อไปก็คืออนุกรม ครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเอาเลขลำดับมาบวกกัน ไปดูกันในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ